สามท่าไม้ตายนะคะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเองไม่ใช่ของตายของใครโอเคไหมดังนั้นเราต้องงัดสามท่าไม้ตายที่โค้ชเชมจะบอกข้อแรกเลยใช้พลังงานความไม่ว่างอ่าใช้พลังงานความไม่ว่างนะคะเช่นยุ่งแบบมีค่าเออไม่ว่างแบบมีเสน่ห์เอ้ยมันคือยังไงยุ่งแบบมีค่าไม่ว่างแบบมีเสน่ห์การที่เราจะยุ่งกับอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราต้องคิดว่าเรื่องที่เรากำลังยุ่งเรื่องที่เรากำลังหมกมุ่นนั้นเรากำลังทำเพื่อตัวเราเองเรากำลังสร้างสิ่งที่ดีเพื่อกับเพื่อตัวเราเองตรงนี้มันจะกลายเป็นเสน่ห์ของคุณและเขาจะเริ่มคิดถึงคุณมากขึ้นเก็ตไหมคะข้อที่สองคือเปิดแชทอ่านแล้วไม่ตอบหลายคนอาจจะรู้สึกแบบฮะอะไรนะนิสัยแบบนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะเปิดแชทอ่านแล้วไม่ตอบไม่ใช่เพื่อประชดนะคะแต่เพื่อให้เขารู้ว่าคุณเองก็มีขอบเขตซึ่งบางคนนะไม่ได้ดูเวล่ำเวลาหรอกอยากจะแชทตอนไหนก็แชทอยากจะโทรตอนไหนก็โทรบางครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องดูด้วยว่าคนคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่กำลังยุ่งกำลังประชุมกำลังทำงานอะไรไหมไม่ใช่ว่าอยากจะคุยก็ต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะตอบเขาได้หรืออะไรยังไงเราก็สามารถอ่านเพื่อสแกนว่าเอ้ยมีธุระสำคัญอะไรเร่งรีบหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าถามว่าวันนี้ทำอะไรอยู่คิดถึงจังอ่าก็รู้นะว่าคิดถึงแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่เรากำลังโฟกัสอยู่ข้างหน้านั้นนะคะเราอาจจะอ่าปิดแชทไม่อ่านอืมหรือว่าเปิดแล้วอ่านแต่ไม่ตอบก็ได้อ่าอันนี้มันก็เป็นจุดของเราแล้วพอเสร็จธุระของเราเสร็จแล้วเราค่อยไปคุยไปเคลียร์กันข้างหลังโอเคไหมอันนี้คือเราบอกเขาเลยว่าเวลาช่วงที่ฉันทำงานก็ต้องมีขอบเขตในเรื่องของการทำงานไม่ใช่ว่ามันจะมาแบบพัวพันมั่วซั่วกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเวลาดังนั้นคนทุกคนนะคะมันจะต้องมีขอบเขตว่าจุดนี้คือฉันทำงานนะดังนั้นฉันจะโฟกัสแค่ด้านนี้อ่าอันนี้คือเรื่องนี้เราสามารถที่จะคุยกันได้ในตรงนี้ทำให้เขารู้ว่าเขาอะไม่สามารถที่จะมาแบบไม่ให้เกียรติคุณได้ตลอดเวลาโอเคไหมดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะในเรื่องขอบเขตการสร้างขอบเขตในเรื่องของความสัมพันธ์สำคัญมากๆเลยโอเคไหมคะข้อที่สามคือหายไปแล้วกลับมาสวยกว่าเดิมอืมหายไปแล้วกลับมาหล่อกว่าเดิมนะคะกลับมาแบบสวยกลับมาแบบสตรองกลับมาแบบแพงขึ้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของคุณเหมือนที่โค้ชเชมเคยบอกคุณไว้วันเวลาผ่านไปเนาะทุกอย่างมันอัปเกรดทุกอย่างมันพัฒนาตัวคุณเองวันเวลาผ่านไปคุณก็ต้องดีขึ้นคุณก็ต้องพัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างมันสมองสติปัญญาการเงินด้วยเช่นกันการเงินคือสิ่งที่สำคัญนะเราจะต้องสตรองแล้วก็อัพการเงินของเราด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นถ้าเรามีครบในเรื่องพวกนี้นะก็จะบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นหรอกว่าคุณจะต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีแฟนกลัวโสดนู่นนี่นั่นเพราะว่าสิ่งที่คุณสร้าง